เขาที่นะบอกเลย นี่แบบว่าครับเราเขาถามว่าไงก่อน เลยถามว่า
สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง adisornfamily นะคะ
ผู้ใดตอบแน่นฮะ
อยู่กับช่วงเป็นการเป็นงานกับบ่าวนุ มาละ โอ้โหใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ก็แบ่งงานกันทำนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังชมโฆษณาให้กับนุกกี้และพี่อดิศรด้วยนะคะ วัดความยาวตอกเสากันแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ ไปค่ะ หนูก็จะมา ดูพี่ๆนะคะ เก็บ เสากันนะคะ มีอะไรให้ช่วยหรือไม่
มันจะกระเด้งตรงขาคืนเด้อ
ยกไปยกไปยกไป ยกไปยกไป เอาหนึ่ง เอาจับไว้จับไว้ เอาเอา เร็วเร็วเร็วเอา ลุงลุงลุงไปนู่นเลย เฮ้ย
ต้องม้วนทีละอันนะเนี่ย เสร็จแล้วนะฮะดึงเสาออกเสร็จแล้วก็ต้องม้วนโปรเก็บ อากาศร้อนมากนะฮะต้อง เราร่มก่อนนะ
โอเคค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน และแล้วนะ ก็สำเร็จแล้วนะ เอฟ ซี
สำเร็จแล้ว
เอ้ยเอาลงออกได้แล้วนะก็ฝากคลิปนี้ด้วยเด้อนะคะจ้ะนะช่วงนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ป้าบอกว่าเก็บไว้ฉลองนะคะ
เยี่ยมมาก เพื่อนยาว
วันฉลอง
ไม่เอามาใส่
เปิดนะคะ องค์ปู่เราจะต้องใช้อีกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากสั่งซื้อ ที พี Coffee ที พี Skin ด้วยนะคะ นะสีบักตอนพัทเบต้ากูแกนสวัสดีค่ะ
เส้นหนึ่งมาเส้นหนึ่ง อะไรอ่ะ
ร้อน ก็เราจะใช้ตอนฉลององค์ปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะ ถึงจะซื้อใหม่มาเพิ่มก็อีกนิดหน่อยนะดีกว่าซื้อทั้งหมดนะ ก็จะหาถุงที่ไหนมามาใส่เนาะ
ต้องไปหาที่ครัวเลยแหละหนูว่า
ต้องไปหาถุงที่ครัว
เออเดี๋ยวเอาตะปูไว้ด้วย
น้องปอนเดี๋ยวเราไปหาดูตะปูไหมเผื่อมันหล่นแถวๆเนี้ย
ตะปูเหรอ
ใช่
ใช่นี่ไงเดี๋ยวรถเข้าออก
เผื่อมีตะปูหล่นตรงที่
อืม
แถวๆอ่ะตรงตรงเนี้ยค่ะ
เราต้องดูตามตามจุดที่เขาไอ้นี่
ไอ
ไหนนะมัน
รัศมีตรงเนี้ยมันน่าจะอาจจะมีหล่น เดี๋ยวเรามาตามดูนะคะว่าจะ มีตะปูไหม ดูเผื่อมีตะปูอ่ะพี่ก้าว เพราะว่าถ้าเกิดรถขับไปขับมาถ้า ตะปูมันหลงเหลืออยู่มันอาจจะ เกิดอันตรายได้นะคะ ตามเก็บนิดนึง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะป้าแตนสั่งลุยนะคะ ส่วนลุงพลก็นู่นนะคะสั่งลุยคือแบ่งงานกันนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคลิปนี้ นุกก็ไม่ได้บรรยายอะไรเยอะนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังชมโฆษณาย้อนหลังให้กับ นุกด้วยนะคะ บรรยากาศในช่วงบ่ายนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสอง
หกอยู่ในนี้หก
หก นะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็
ชิดกี่นาทีแล้วมองไม่เห็น
อย่าลืม ช่องทางในการสั่งซื้อก็ add ไลน์ ที พี Skin Official นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
พอดี